สำหรับการใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่งพ l u s นะคะเราเริ่มใช้สิทธิ์กันมาตั้งแต่วันที่29ตุลาคมไปจนถึง31ธันวาคมเป็นวันสุดท้ายนะคะคุณผู้ฟังก็ถือว่ากระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงปลายปีค่ะแล้วก็ล่าสุดนะคะวันนี้3พฤศจิกายนเป็นวันที่เปิดให้ร้านค้าประเภทกิจการร้านอาหารและเครื่องดื่มที่เข้าร่วมโครงการแล้วมาผูกกับแพลตฟอร์มฟู้ดเดลิเวอรี่ได้นะคะลงทะเบียนเพื่อผูกร้านของตัวเองเข้ากับ แพลตฟอร์มตั้งแต่หนาฬิกาถึง23นาฬิกานะคะโดยร้านค้าเลือกฟู้ดเดลิเวอรี่ได้1แพลตฟอร์มนะคะหลังจากนั้นผู้มีสิทธิ์เนี่ยก็จะเริ่มใช้สิทธิ์ในการสั่งอาหารเครื่องดื่มผ่านแพลตฟอร์มฟู้ดเดลิเวอรี่ในโครงการคนละครึ่งพ l u เนี่ยนะคะได้ตั้งแต่วันที่7พฤศจิกายนจนถึง3 1ธันวาคม2568ค่ะในช่วงเวลา6นาฬิกาจนถึง21นาฬิกานะคะจะต่างกับการไปสแกนใช้จ่ายที่ร้านคนละครึ่งพัสที่หน้าร้านนะถ้าเป็นหน้าร้านเนี่จเนววงงลา6ถึ23 นาาฬิกะะแต่ว่าถ้าเป็นการสั่งผ่านฟู้ดเดลิเวอรี่แพลตฟอร์มต่างเนี่ยจะเป็น6นาฬิกาถึง21นาฬิกาค่ะย้ํากันอีกทีส่วนวันสิ้นสุดโครงการเหมือนกันนะคะคือ31ธันวาคมค่ะโดยที่ถ้าเป็นร้านค้าที่รับออเดอร์ผ่านช่องทางออนไลน์ที่เป็นฟู้ดเดลิเวอรี่เนี่ยนะคะจะรับออเดอร์ได้จนถึงเวลา21นาฬิกาค่ะทีนี้สําหรับร้านค้าที่สนใจจะร่วมโครงการนะคะคือร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งพลัสประเภทกิจการร้านอาหารและเครื่องดื่มร้านค้าสมัครเข้าร่วมโครงการฟู้ดเดลิเวอรี่ผ่านแอ โดยเลือกผูกกับฟู้ดเดลิเวอรี่แพลตฟอร์มที่ใช้อยู่ย้ำอีกทีว่าเลือกได้แค่1แพลตฟอร์มนะคะผูกฟู้ดเดลิเวอรี่แพลตฟอร์มสำเร็จแล้วจะทราบผลการสมัครในวันถัดไปค่ะโดยร้านค้าต้องยอมรับข้อตกลงและเงื่อนไขาการเข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง plus และโครงการฟู้ดเดลิเวอรี่นะคะในส่วนของร้านค้าฟู้ดเดลิเวอรี่จะสามารถรับออเดอร์ได้จนถึงวันเริ่มโครงการก็คือ7พฤศจิกายนถึง31ธันวาคม2568นะคะก็เป็นโครงการที่ทั้งกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะกระจายรายได้ด้วยก็มีร้าน ที่เข้าร่วมโครงการกันได้มากมายส่วนร้านค้าที่ ยังไม่ได้ร่วมโครงการโครงการคนละครึ่งพัสนะคะท่านสามารถสมัครได้ที่ธนาคารกรุงไทยได้ภายในวันที่19ธันวาคม2568นี้นะคะใ,ใครสนใจร้านไหนสนใจก็ไปสมัครเพิ่มเติมได้ในการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะส่งเสริมการจับจ่ายของประชาชนแล้วก็ลดภาระค่าใช้จ่ายยังมีอีกหนึ่งโครงการค่ะนายพูลพงษ์นายนาภกรอธิบดีกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์นะคะก็ให้ข้อมูลว่าได้มีการเดินหน้าลดค่าครองชีพให้กับประชาชนโดยจัดมากรรมรลดราคาสินค้า ครั้งใหญ่รวมพลังห้างท้องถิ่นลดยิ่งใหญ่ไทยช่วยไทยโลเคอลโลคอสระหว่างวันที่1นึ่งถึงสิพฤศจิกายน2568ลดราคาสูงสุดกว่า60%ทั่วประเทศโดยมีผู้ประกอบการห้างค้าส่งค้าปลีกท้องถิ่นกว่า101ราย800สาขาทั่วประเทศนะคะก็ขอเชิญชวนไปเลือกซื้อสินค้าคุณภาพในราคาถูกลดค่าใช้จ่ายกันนะคะโดยเราสามารถร่วมได้ที่ห้างค้าส่งค้าปลีกที่อยู่ใกล้บ้านเราได้เลยแล้วก็ใช้สิทธิ์ร่วมกับนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลที่กําลังดาเนินการอยู่ไม่ว่าจะเ ในส่วนของผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะหรือว่าจะเป็นกลุ่มของผู้ได้รับสิทธิโครงการคนละครึ่งพ l u s นะคะก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางแล้วก็อีกหนึ่งข้อมูลที่จะมาย้ํากับคุณผู้ฟังในวันนี้ค่ะส่วนใครที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมเ,มเกี่ยวกับนโยบายนี้ในการจัดมหากรรมลดราคาสินค้าครั้งใหญ่นะคะสามารถดูรายละเอียดได้ที่ Facebook Page Smart Show หวย plus ได้เลยค่ะ Teen Time.